ปี 2026 Suzuki Address 125 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ scooter ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเดินทางในเมืองยุคใหม่ ที่ถูกออกแบบมาให้ผสานประสิทธิภาพ ความสะดวกสบายและสไตล์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของ Suzuki Address 125 รุ่นใหม่ล่าสุดสีดำไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบความสะดวกสบายสมรรถนะฟีเจอร์ไปจนถึงความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของ หากคุณกำลังมองหา scooter คู่ใจคันใหม่สำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน คุณต้องฟังรีวิวนี้จนจบ ความประทับใจแรกเมื่อเห็น Suzuki Address 125 ปี 2026 คือดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ทันสมัย สีดำเงาให้ความรู้สึกหรูหราเฉียบคมและสุขุม Suzuki เน้นเส้นสายที่ดูสะอาดตาและทันสมัย ทำให้ scooter คันนี้ดูมีระดับเกินกว่าจะเป็นแค่รถใช้งานทั่วไป สีดำเพิ่มความโดดเด่นและความสง่างาม ไม่ว่าจะจอดอยู่ที่บ้านร้านกาแฟ หรือแม้แต่ในโชว์รูมมันก็สะดุดตาในทุกมุมมอง ด้านหน้าของ Address 125 มาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวให้ความสว่างที่ยอดเยี่ยมยามค่ำคืน และช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ล้ำสมัย กระจกมองหลังถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริง มองเห็นได้กว้างแต่ยังคงความสวยงามลงตัวบริเวณหน้ากาบเชื่อมเข้ากับตัวรถอย่างเรียบร้อย สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดจาก Suzuki มองจากด้านข้าง scooter คันนี้เผยให้เห็นมิติที่กระทัดรัดแต่เปี่ยมด้วยประโยชน์ใช้สอย ล้อแม็กสีดำช่วยเพิ่มความสปอร์ต ในขณะที่ลวดลายเล็กน้อยบนตัวรถช่วยให้มันดูน่าสนใจโดยไม่เยอะเกินไป เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนมีความนุ่มพอดีใช้เดินทางในเมืองทุกวันได้โดยไม่เมื่อยล้า พื้นวางเท้ากว้างและเรียบทำให้วางของได้สะดวกและให้ท่านั่งที่สบาย ด้านท้ายไฟท้ายถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบรวมเข้ากับไฟเลี้ยวอย่างสวยงาม มีราวจับหลังแข็งแรงเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ซ้อน ท่อไอเสียถูกออกแบบให้มีทรงสปอร์ต พร้อมการ์ดกันร้อนเพื่อความปลอดภัย รายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้ช่วยทำให้ Address 125 ดูลงตัวจากทุกมุม ในส่วนของแผงหน้าปัด Suzuki เลือกใช้แบบผสมระหว่างเข็มอนาล็อกและจอดิจิทัล ข้อมูลชัดเจนอ่านง่ายแสดงผลเท่าที่จำเป็นเช่นความเร็วระดับน้ำมันและมาตรวัดระยะทางปุ่มควบคุมต่างๆแข็งแรงและใช้งานสะดวกสะท้อนถึงความทนทานที่ Suzuki ตั้งใจให้ใช้งานได้ยาวนานมันอาจไม่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีหวือหวา แต่กลับเน้นความเรียบง่ายและเชื่อถือได้ ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะ Suzuki Address 125 ปี 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สูบเดียวขนาด 124 ซีซีที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้ทั้งประหยัดน้ำมันและให้การขับขี่ที่ราบรื่น เครื่องยนต์ให้พละกำลังเหมาะสมสำหรับการวิ่งในเมือง ออกตัวไวทันใจเวลาเจอสภาพการจราจรหนาแน่น พร้อมยังคงความประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ทำให้การขับขี่ง่ายสำหรับทั้งผู้ขับใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ ระบบกันสะเทือนใช้โช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังเดี่ยว ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุม รถรับแรงกระแทกจากถนนครุขระได้ดี ให้ความมั่นใจในทุกการเดินทางระบบเบรกเป็นดิสหน้าและดรัมหลัง พร้อมระบบ Combined Braking System ช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น จุดเด่นสำคัญอีกอย่างของ Address 125 คือความประหยัดน้ำมันด้วยเทคโนโลยี Suzuki Eco Performance รถรุ่นนี้สามารถทำระยะทางต่อเชื้อเพลิงได้อย่างน่าประทับใจ เป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ประหยัดที่สุดในคลาส เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ใช้ที่เดินทางทุกวันและไม่อยากแวะเติมน้ำมันบ่อย ในเรื่องความสะดวกสบายเบาะนั่งสูงพอดีใช้งานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ตำแหน่งแฮนด์ถูกจัดวางให้ควบคุมได้อย่างผ่อนคลาย พื้นวางเท้ากว้างใช้งานง่ายในทุกโอกาสช่องเก็บของใต้เบาะกว้างพอใส่หมวกกันน็อกหรือของใช้ทั่วไปได้ ทำให้ตอบโจทย์ทั้งการขี่ในเมืองและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน Suzuki ยังให้ความสำคัญกับความทนทาน Address 125 ถูกสร้างขึ้นด้วยโครงสร้างแข็งแรง ใช้วัสดุคุณภาพดีดูแลรักษาง่ายและมีค่าใช้จ่ายไม่สูง เครือข่ายศูนย์บริการของ Suzuki ในประเทศไทยก็ครอบคลุมทำให้การดูแลหลังการขายเป็นเรื่องสะดวก ในด้านราคา Suzuki Address 125 ปี 2026 ถูกวางไว้ให้เข้าถึงได้ง่ายคุ้มค่าและเหมาะกับคนทำงานประจำ นักศึกษาหรือครอบครัวที่กำลังมองหายานพาหนะอีกคันที่เชื่อถือได้ ความคุ้มค่าของรุ่นนี้ชัดเจนเพราะผู้ขับจะได้ทั้งความสวยงาม ประสิทธิภาพ ความสะดวกสบาย และความประหยัดในราคาไม่สูงเกินไป สำหรับคนที่สนใจเรื่องดีไซน์รุ่นสีดำคือทางเลือกที่หรูหราและคลาสสิก มันสะท้อนความสุขุมความเรียบง่าย แต่ยังคงความมีระดับสีนี้เป็นสีที่ไม่มีวันตกยุคและเหมาะสมกับทุกสถานการณ์ การควบคุม Address 125 ปี 2026 ก็ทำได้ง่ายน้ำหนักเบาเลี้ยวคล่องเหมาะกับการขี่ในเมืองที่ถนนหนาแน่นและพื้นที่จอดจำกัด มันให้ความมั่นใจทั้งกับผู้ขับมือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ เมื่อมองภาพรวม Suzuki Address 125 ปี 2026 คันนี้คือสกูตเตอร์ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ที่สวยงาม สมรรถนะที่ตอบโจทย์ความสบายในการขับขี่ความประหยัดน้ำมัน ความทนทาน และราคาที่จับต้องได้ Suzuki สร้างสกูตเตอร์คันนี้มาเพื่อผู้ขับที่ต้องการความลงตัวทุกด้านในรถคันเดียว หากคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ทั้งสวย ประหยัดใช้งานง่าย และเชื่อถือได้ Suzuki Address 125 ปี 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามมันไม่ใช่แค่รถอีกคันแต่เป็นเพื่อนคู่ใจในทุกการเดินทางประจำวัน ไม่ว่าจะไปทำงานไปเรียนหรือแค่ขี่เล่นรอบเมือง นี่คือรีวิวเต็มของ Suzuki Address 125 ปี 2026 สีดำหวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ขอบคุณที่ติดตาม WA Auto Review ช่องที่นำเสนอรายละเอียดเจาะลึกเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นใหม่ๆ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป ขี่ปลอดภัยและสนุกกับทุกเส้นทางครับ